สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับการใช้ เว็บไซต์ playok หมากรุกไทยนะครับสำหรับ playok หมากรุกไทยนะครับ ถ้าท่านยังไม่รู้วิธีสมัครหรือวิธี การใช้งานเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยว มีวิดีโออยู่ด้านล่างนะครับคือจะทิ้ง URL ไว้ให้นะครับหลังจากที่เราล็อกอินมานะครับก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับถ้าเรากดนะครับเริ่มเกมนะครับเราก็จะไปที่หน้าต่างที่เล่นแบบนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับก็จะมี จุดที่ให้เราดูได้หลายหลายจุดนะครับตรงนี้อาจจะเป็นออกจากระบบนะครับตรงนี้เป็นออกจากระบบ ทะเบียนผู้ใช้นะครับตรงนี้ก็รายชื่อแล้วก็พวกแชทอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้ก็สถิตินะครับสถิติตรงนี้ก็จะเป็นสถิติเรานะครับ คะแนนเท่าไหร่ผลชนะต่อเนื่องเท่าไหร่แข่งเท่าไหร่นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การชนะเท่าไหร่ล่าทิ้งเกมนี่คือแบบว่าเน็ตหลุดอะไรประมาณนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราอาจจะเพิ่มรูปได้เพิ่มรูปโดยการกดตรงทะเบียนผู้ใช้เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนนะครับตรงนี้ก็มีออนอยู่ที่ไหนนะครับห้องพนมเปญนะฮะพนมเปญนะฮะตรงนี้ แล้วก็มีตรงเกมนะครับเกมตรงนี้นะครับก็เล่น เมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ใช้เวลากี่นาทีนะครับตรงนี้จะเป็นใช้เวลากี่นาทีนะฮะ ก็ผลเป็นยังไงนะครับ ก็เกมบันทึกพวกเกมพวกเนี้ยมันจะอยู่ ถึง6เดือนนะครับนับจากวันที่เราเล่นเพราะว่าทางเว็บนะครับเขาจะลบตลอดนะครับ ถ้าใครชอบเกมไหนก็กรุณาบันทึกไว้นะครับก่อนที่มันจะหายไปตรงนี้ก็จะเป็นคู่แข่งนะครับ ว่าเราเคยแข่งกับใครมาแล้วบ้างนะครับ ชนะแพ้เสมอเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะหมดนะครับเมื่อกี้เราพูดกันในส่วนของถ้าเกิดว่า เรามีรูปเนี่ยเราจะเพิ่มรูปยังไงนะครับเราอาจจะไปตรงทะเบียนผู้ใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ก็สามารถกดเพิ่มรูปได้นะครับแล้วก็ที่อยู่ประเทศชื่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับเมื่อที่เราเข้ามาแล้วนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมีโต๊ะมากมายให้เราเลือกนะครับ อย่างตรงเนี้ย ตรงนี้คือเต็มใช่ไหมครับแต่เราอาจจะกดเข้าไปดูได้ ไปดูเขาเล่นได้นะครับ เราอาจจะกดดูได้กด เพิ่มได้กดบวกตรงนี้นะครับเพิ่มขนาดของกระดานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันทึกหมากที่เขาเล่นกันนะครับ แล้วผู้เล่นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะดูผู้เล่นส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตั้งค่านะครับ ถ้าเกิดว่าชื่อสีเขียวนะครับ ให้ดูว่าคะแนนเนี่ยตั้งแต่ 1,200 ถึง 1,499 นะครับ แล้วถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยก็คือน้อยกว่า 1,200 ลงมา ถ้าเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองคือ 1,500 ขึ้นไปนะครับ อีกอันนึงคือสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลนี่รู้สึกจะเป็น 1,800 ขึ้นไป ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนห้องได้ครับ หรืออาจจะสร้างโต๊ะใหม่ก็ได้ถ้าเราจะเล่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแชทนะครับ เป็นรายชื่อที่เรา add friend ไว้ก็ได้นะครับ ก็มีมากมาย ตรงนี้ในส่วนนี้ก็มีมากมายก่ายกองนะ ตรงนี้ถ้าเราเข้ามา ตรงนี้ถ้าเราเลือกนะครับ เราจะเลือกนั่งสีขาวหรือสีดำก็ได้นะครับ จะคิดคะแนนไม่คิดคะแนน เวลาเท่าไหร่นะครับ ห้ามถอยกลับได้หรือเปล่า อันนี้ก็คือห้ามถอยกลับนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่คลิกเนี่ยคู่ต่อสู้อาจจะคลิกขอย้อนกลับได้ไหมเวลาที่เขาเดินผิด ตรงนี้ก็เป็นเสียงนะครับ แล้วก็เป็นห้องสาธารณะ อันนี้สาธารณะคือเข้าเล่นได้ทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือ 1,200 ขึ้นไป 1,350 ขึ้นไป ตรงนี้จะเป็นห้องส่วนตัวคือใครจะเข้าไม่ได้นะครับ ยกเว้นที่เรา เชิญเข้ามา ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเราเล่นเล่นไปนะครับ ถ้าเราอยากจะกดเสมอก็กดเสมอได้นะครับ กดยอมแพ้กดถอยกลับนะครับ หรือกดนับนะครับ ในกรณีที่ไม่เหลือเบี้ยแล้วนะครับ ก็จะมีนับอยู่2อย่าง เป็นนับสักกระดานกับนับสักหมากนะครับ ก็ตามกติกาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็หมายถึงว่า เขาตั้งกระดานรอแล้วครับ ถ้าเรากดคลิกเข้าไปใช่ไหมครับ เราก็เลือกนั่งได้นะครับ เล่นกับคู่ต่อสู้ได้ โอเค สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอจบการแนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ